ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free หากเทียบกีฬาเป็นศิลปะ Oil on Linen สีน้ำมันบนลินินเหมือนทีมบาร์เซโลนาครับ คลาสสิก แพง รวยประวัติศาสตร์ ซึ่งช็อตเด็ดของคุณอายิโนะวีรพงศ์ศรีตระกูลกิจการ คล้ายรายการเราฮะต้มยำทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วให้คนดูจิ้นเอา ว่ารูปนี้ทำให้คุณคิดถึงอะไรคุณได้ 36 คนมาดูก็จะได้ 36 ความหมาย 36 feelings นักรบโทรเจนเป็นสัญลักษณ์ของมหาลัยผม USC ส่วนนักบอลที่พ่ายแพ้สื่อถึงบทเรียนที่ดีที่สุดไม่ได้มาจากชัยชนะเสมอไป รูปนี้สรุปให้ผม get ว่าถ้าคุณสู้เต็มที่ดังนักรบโทรเจนต่อให้แพ้ก็ไม่น่าเสียใจ เพราะสิ่งที่สำคัญกว่าการแพ้หรือชนะ คือชนะใจตัวเอง Acrylic on canvas สีอะคริลิกบนผ้าใบคล้าย Juventus ซิ่งแหวกแนวเข้าถึงได้ช็อตเด็ด Shark ฉลามจัดไปโดยคุณตีเทิดเกียรติหวังวัชรกุล ได้แรงบันดาลใจจากการที่ตัวเองเป็นสุดยอดนักบอล ลูกก็ชอบเล่นกับลูกบอล จึงเอาลูกบอลมาจุ่มสีและสร้างศิลปะ ฉลามพูดถึงความเศร้าของสังคม เราฆ่าเขาอย่างทรมานเพื่อซุปหนึ่งถ้วย ทั้งที่มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนอกจากแค่แพง เราเชื่อว่าเขาเป็นสัตว์ที่น่ากลัวหารู้ไหม ปีหนึ่งมีคนเสียชีวิตจากฉลามแค่ 80 คน แต่คนฆ่าฉลามปีละมากกว่า 100 ล้านตัว รูปนี้มี 3 สิ่งที่ผมรู้สึกได้ มีฟุตบอลที่ผมรัก มีศิลปะที่ผมหลง และแฝงมีนิ่งว่าเราไม่ควรกลัวผีกลัวสัตว์ แต่คนนี่แหละน่ากลัว เอ้ย สุดแล้ว ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ทีมเล็กๆ แต่สามารถสร้างแรงบันดาลใจแบบโคตรยิ่งใหญ่ ทุกคนเข้าถึงได้แบบง่ายๆ เปรียบเป็นอาร์ตก็ สีไม้ ช่วงนี้เราจะวาดรูปแบบจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้หมายความว่าอย่างไรเลสเตอร์ซิตี้หลายคนมองว่าเป็นทีมเล็กๆ แต่สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ วันนี้ผมมีศิลปินอยู่คนหนึ่งครับ เขาใช้สีซึ่งหลายคนบอกมันอาจจะเป็นสีเล็กๆ ราคาไม่สูง แต่สามารถวาดได้สวยแบบสุดๆ และที่สำคัญเขาเป็นคนที่ละเอียดมาก แล้วคุณไปขอซื้องานเขา เขาก็ไม่ขายด้วย เอ๊ะ มันอะไรยังไงทำไมผมถึงต้องชวนเข้ามา เพราะน้องลิซ่าหรือไม่ ต้นณัฐพล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเชื่อว่าผมเนี่ยเหมือนกับคนไทยหลายๆคนคือชอบลิซ่ามาก
ครับ
แล้วเราจะเห็นคนวาดรูปของลิซ่าแบล็คพิงค์เยอะมาก แต่รูปของคุณต้นเนี่ยเป็นรูปลิซ่าที่สวยที่สุด หวานที่สุด สง่างามเลอค่าที่สุดรูปหนึ่งที่ผมเคยเห็น แต่ที่ผมตกใจมากกว่าก็คือ คนที่เห็นงานศิลปะจะต้องรู้จักสีน้ำมัน
ใช่ครับ
oil color
ครับ
อะคริลิก
ครับ
สีน้ำ
ครับ
แต่คุณวาดด้วย
สีไม้ครับ
สีไม้ที่ตอนเราเรียนประถมเราวาดกัน color pencil เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ช็อตเด็ดของสีไม้คือหนึ่งราคาถูกทุกคนเข้าถึงได้
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกใช้สีไม้ทั้งที่คนบอกโอ้ยสีนี้มันสีของเด็กเฮ้ยสีนี้มันของไม่แพง
ส่วนหนึ่งคือผมเป็นเด็กต่างจังหวัด พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยอย่างเงี้ย ผมอยู่บ้านแม่ก็จะซื้อสีให้ สีที่มันจะจบภายในกล่องเดียวก็คือสีไม้
ครับ
ไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะอะไรเงี้ยให้ผมได้วาดรูปได้อย่างเงี้ยครับ ก็เลยใช้สีไม้มาตั้งแต่เด็กเลย จนเรียนจนอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าอาจารย์ให้เลือกเทคนิคที่ตัวเองชอบ ก็คือใช้สีไม้มาตลอด แล้วก็ทำได้ดีจนแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ย ก็คือต่างก็ชื่นชม
ครับ
ก็เลยมั่นใจแล้วก็ทำมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะที่สุดแล้ว ตอนนี้ทุกคนต้องกักตัวอยู่บ้าน การจะเอาเงินจำนวนมากไปลงทุนกับศิลปะ มันไม่ใช่ทุกคนมีเงินเท่ากัน แต่ผมทราบข้อมูลมาว่าสีไม้เนี่ยกล่องหนึ่งมี120สีเนี่ย ราคาถูกมากเท่าไหร่นะ
590ถึง690 ประมาณนั้นครับ
อยู่ที่จะเก่งแค่ไหนนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
590ถึง 690ฉะนั้นหลายคนก็บอกว่า
ครับ
โอเคมันดีมันวาดสวย แต่คนเขาบอกเขาอินกับสีน้ำมันสีอะคริลิกที่บอกหลอดหนึ่งหลายร้อยแพงกว่าสีไม้หลายเท่า เพราะเขาบอกว่าเฮ้ย คนเก็บงานศิลปะมันต้องเก็บไว้นานๆ ฉะนั้นสีอะไรก็ตามที่ราคาไม่แพงมันเก็บได้ไม่นาน ผมอยากเก็บได้100 ปี
ผมว่าสีไม้ก็เก็บได้นานนะครับ เพราะว่าอยู่ที่กระดาษที่เราใช้ด้วย ถ้ากระดาษมีคุณภาพอย่างเงี้ย สีมีคุณภาพ ต่อให้โดนแสงแดดก็ไม่มีความซีด แล้วก็ต่อให้โดนละอองน้ำหรือน้ำหยดอะไรเงี้ย คือสีไม่เลอะไม่ลอกแน่นอนครับ คือเก็บได้นานแน่นอน
เฮ้ย เอาคือถ้าเก็บดีๆ คุณว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกับอะคริลิกกับสีน้ำมันได้เลย
พอครับ
เฮ้ย จริงเหรอ
ลองพิสูจน์ได้นะครับ
นี่ฮะ คือคุณดูรายละเอียดที่น่าทึ่ง นี่คือสีไม้
ใช่ครับ
สีไม้ที่ตอนประถมเราใช้กันเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
สีไม้จริง
ไม่รู้โกหกไปทำไมครับ
ๆ แม่เจ้า ฉีดได้เลยเหรอ เฮ้ย สวยนะ
อย่างสีโปสเตอร์อย่างเงี้ยเวลาโดนน้ำใช่ไหมครับโดนละอองอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบเป็นจุดก็จุดอยู่อย่างนั้นเป็นรอยอยู่อย่างนั้นไม่มีทางหายแต่สีไม้เนี่ยคือโดนละอองน้ำเนี่ยยังไงก็ไม่เป็นไร
อ่าฮะ นี่คุณพร้อมฉีดใส่งานตัวเองอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ลองได้
เฮ้ย เฮ้ย
แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าเราใช้กระดาษอะไรแล้วก็เราระบายหนาแค่ไหนถ้าเราระบายแน่นระบายหนาอย่างเงี้ยสีอุดรูของกระดาษหมดยังไงก็ไม่มีทาง
เจาะเข้าไปได้
ใช่
แล้วยังไงต้องซับอะไรไหมฮะ
จริงๆเอาทิ้งไว้ก็ได้แต่ถ้ากลัวก็ซับนิดหน่อยก็ได้ครับ
นี่ฉีดเข้าไป ผมขอฉีดด้วยได้ไหม
ได้ครับ
ฉีดได้จริงๆนะ
ได้ครับ
นี่ผมเอาให้ทั่วเลยนะ
ครับ
เนี่ยเป็นไงเล่าอ่ะแล้วซับดูและเดี๋ยวคุณผู้ชมครับหลังจากจบรายการนะฮะ เราจะมาดูกัน ที่หลายคนบอกว่าของถูกไม่จีรังนั้นอาจจะไม่จริงอ่ะตรงนี้ผม
ใช่ครับ
ตรงนี้
วันนี้ขอบคุณคุณแชมป์มากนะครับที่เชิญมาแล้วก็ผมมีของขวัญมาเติมความฝันให้คุณแชมป์นิดนึงครับ
โอ้ยินดี คือ
เป็นภาพของ
โอ
ท่านเซอร์อเล็กค้รับ ที่วาดด้วยเทคนิคสีไม้ของผมเองครับ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
อึ้งฮะอึ้งฮะ
ครับ
ผมต้องบอกก่อนที่เขาบอกว่าเขาวาดเนี่ยแล้วเขาไม่ขายงานคืองานที่เขาอินกับการวาดแต่ถ้าเกิดใครสั่งวาดอันนี้ได้ถูกไหมฮะ
ก็ได้ครับ
แต่บางครั้งเนี่ยเขาจะรักงานแล้วเห็นอันนี้เขาวาด Blackpink นะฮะอันนี้เขาวาดซูเปอร์ฮีโร่
ครับ
แล้วก็ที่วาดเป็นซูเปอร์ฮีโร่รวมกันนี่เห็นมีคนมาขอซื้อหลายคนก็ไม่ขาย
ไม่ขายครับ
โอ้คุณนี่ทำไมไม่ขายเราผูกพันกับมัน
ใช้เวลาวาดกับมันค่อนข้างนานเนี่ยครับรู้สึกว่าเราไม่อยากให้ใครแล้วอย่างเงี้ยครับคืออยากเก็บไว้เองแต่ถ้าเขาอยากได้ใหม่อย่างเงี้ยถ้าพูดกันถูกคอหรือว่าถูกใจกันเงี้ยคือก็วาดให้ใหม่ได้อย่างเงี้ยครับโดยปกติคือผมไม่ได้วาดขายอยู่แล้วครับ
อือฮึ อ๋อ เป็นครูสอน
เป็นครูสอนครับ
เพราะ passion วาดเพราะความรักไม่ได้กะได้เงินอย่างเดียว แล้วก็เห็นไหมฮะวาดผู้หญิงสวยๆได้วาดซูเปอร์ฮีโร่วาดโรนัลดินโญ่แล้วก็วาดเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันซึ่งอันนี้ผมต้องขอบคุณด้วยเพราะว่า เซอร์อเล็กซ์เป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตผมตอนผมอายุ 18 ผมมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ผู้จัดการทีมที่เก่งที่สุดแล้วก็หนังสือ ซึ่งปกคืออันเนี้ย
ครับ
ผมเป็นคนเดียวที่เขายอมเซ็นให้เพราะว่าเขาประทับใจในการที่ผมไปสัมภาษณ์เขาแต่ผมก็
ครับ
หาเล่มนั้นไม่เจอฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เยี่ยมยอดมากเติมเต็มความฝันจริงๆแล้วเวลาคนส่วนใหญ่เขา รู้ว่าคุณใช้สีไม้วาดเขาตกใจไหมว่าทำไมมันถึงออกมาได้ขนาดนี้
ทุกคนก็จะถามตลอดว่าอันนี้ใช่สีไม้จริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยอย่างบางคนนี่คือแบบไม่มั่นใจ ขอเรียนด้วยเลยครับคืออยากรู้เลยว่าวาดยังไงทำไมถึงวาดได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
การเอาสีไม้ซึ่งหลายคนมองว่ามันไม่น่าจะสามารถทำได้สวยขนาดนี้คุณทำได้นอกจากความขยันแล้วมันมีเคล็ดลับอะไรที่สามารถแชร์ได้ไหมครับ
โดยส่วนตัวคือผมชอบอะไรที่เป็นแบบภาพเหมือน
อ่า
ที่มีรายละเอียดอะไรเงี้ยครับคือยิ่งภาพมีรายละเอียดเยอะๆเงี้ยคือมันเหมือนเราท้าทายว่าเราจะข้ามกำแพงเราไปได้ไหมเงี้ยคือวาดให้เหมือนที่สุดได้ไหมอย่างเงี้ยครับ
ครับ ผมตื่นเต้นมากเพราะผมได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากสิ่งที่คุณได้โชว์แล้วคนเริ่มจะเห็นค่าสีไม้มากขึ้นเนี่ย ได้ข่าวว่าปีหน้า จะมีนิทรรศการการรวมเทพของสีไม้
ครับ
มารวมตัวกันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ผมชอบสีไม้มากก็เลยไปหากลุ่มใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แล้วก็เจอเพื่อนๆหลายๆคนที่เขามีความสามารถในด้านสีไม้อย่างเงี้ยครับแล้วพวกเราก็จะถูกถามตลอดว่าสอนได้ไหมอะไรได้ไหมมีงานอยากคือทุกคนอยากเห็นงานจริงเราอย่างเงี้ยครับเราก็เลยจัดแสดงกันเลยคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะจัดแสดงกันนะครับ
จัดที่หอศิลป์
หอศิลป์กรุงเทพครับ
โอ้โห BACC เลย
ครับ
งานใหญ่เลยปีหน้า
ครับ
ฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวใครอยากสนับสนุนติดต่อได้นะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลังจากเห็นหลายคนคงจะเห็นว่าสิ่งเล็กๆอันนี้อาจจะเหมือนเลสเตอร์ซิตี้สามารถไปสู่สิ่งใหญ่ๆได้ นะครับฉะนั้นวันนี้ผมมีของขวัญมาให้ด้วยในการวาดอย่างเงี้ยคุณเป็นเลสเตอร์ซิตี้คือสร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2015-16
ครับ
ถ้าเกิดเปรียบก็เลสเตอร์ตอนนั้นเหมือนกับสีไม้อะ
ครับ
คนดูว่าทีมเล็กๆไม่น่าจะทำได้ แต่การวางแผนความตั้งใจ สามารถที่จะพาคุณไปถึงจุดนั้นได้ แล้วก็ ข้างหลังนี่พิเศษมากนะครับเพราะว่า เสื้อเป็นเสื้อของเลสเตอร์ซิตี้แต่ข้างหลังเนี่ยเบอร์ฟอนต์เป็นคนไทย ฉะนั้นอันนี้ก็ขอมอบเป็นกำลังใจให้คุณต้นและสีไม้เดินต่อไป
ขอบคุณครับ
แต่หลายคนก็ยังไม่เชื่อ ว่าใช้สีไม้จริงหรือเปล่าฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเขาจะวาดรูปนักฟุตบอลที่ชาวเอเชียนเราชอบมากที่สุดแต่จะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนเขาคือใครเขาจะเป็นซนมึนโฮหรือไม่
ซองบนฮุนอะไรเลย
และจะสวยงามขนาดไหนสีไม้หลักร้อยหารออกมา แท่งหนึ่งราคาไม่เท่าไหร่จะสามารถสร้างความงามให้คุณตกเก้าอี้ได้อย่างไรช่วงหน้าจัดไป
แล้วด้านหลังนี่พี่ลงเป็นสีอะคริลิกไว้ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับก็คือสีไม้นี่แหละครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับ ครับ
นี่ไม้เหรอ
ใช่ครับ